แล้วก็สัมภาษณ์ท่านประธานว่ารู้สึกยังไงถึง มั่นใจเชื่อมั่นและได้เลือก ซีเนียร์คอมเพล็กซ์เป็นจากอาจารย์สมัย
ก็อย่างนี้นะครับขออนุญาต ย้อนกลับไปประมาณสัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้ประชุมร่วมกับดร.สมัยนะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีประเด็นที่จะพูดคุยกันโดยตรงนะครับเพียงแต่ว่าท่านก็นำเสนอไอเดียเรื่องของ
ใช่ครับ
Senior Complex ซึ่งในเบื้องต้นเองเนี่ยทางเราเองก็ไม่ได้อยู่ในส่วนของการก่อสร้างพวกบ้านจัดสรรอะไรพวกนี้นะแต่เราทำในส่วนของเรื่องของพลังงานแล้วก็เรื่องของโครงการที่เป็นพวกเมกะโปรเจกต์อยู่นะครับ ทีนี้ได้ฟังดร.สมัยพูดเนี่ยก็เริ่มมีความสนใจเพราะว่า มันเป็นทั้งโอกาสของการที่จะฟื้นฟูรายได้ของประเทศด้วยส่วนหนึ่งนะเนื่องจากว่าณวันนี้เนี่ยต่างประเทศต่างชาติที่ retire แล้วเนี่ยต้องการที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย
อืม
แต่ในส่วนของ facility ต่างๆที่เรา ต้องรองรับเนี่ยมันยังไม่มีหรือมียังไม่เพียงพอนะครับซึ่งทุกคนเองเนี่ยณวันนี้เนี่ยมองไปในส่วนของ
อืม
wellness ก็เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็คืออาจจะ
อืม
treat ทั้งเรื่องของคนที่ ยังอายุไม่เยอะจนถึงคนที่มีอายุเยอะก็แล้วแต่นะแต่ว่า
อืม
ประเด็นที่จะเจาะลงไปในส่วนของที่เป็น retirement จริงๆเนี่ยนะครับที่เป็น senior complex เนี่ย
อืม
ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่เห็นโครงการไหนที่มีความชัดเจนนะก็เลย คุยกับทางอาจารย์แม่ว่าโอเค ลองนัดทางดร.สมัยมาอีกครั้งได้ไหมผมสนใจโครงการนี้เราอยากจะลองทำขึ้นมาเป็นโมเดลที่มันเป็น
อืม
Smart Senior Complex ต้องการให้ทุกอย่างเนี่ย มันมีความพรั่งพร้อมในเรื่องของเมื่อ ทุกคนที่คาดหวังว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยควรจะได้รับนอกจากความสะดวกสบายทางในเรื่องของทางกายภาพแล้วเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับเขาอยู่ในครอบครัวของเขาเองด้วยอันนี้เราจะทำยังไงผมก็เลย เชิญดร.สมัยเข้ามาเนาะก็ได้มีโอกาสได้นั่งหารือกันก็ได้เห็นความฝัน
ครับ
เหมือนที่เมื่อกี้คุณจมานบอกนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยเขาก็เล่าความฝันให้ฟังว่าเขาฝันอยากจะเป็นแบบนี้มานานแล้วอยากจะเห็นประเทศเป็นแบบนี้อยากจะมี
อืม
Senior Complex เกิดขึ้นแบบนี้ แต่ยังขาดในส่วนของที่เป็นเรื่องของงบประมาณที่จะขับเคลื่อน
อืม
ซึ่งทางเราเองเนี่ยก็ได้พูดคุยกันก็คิดว่ามีความพร้อมที่สามารถที่จะสนับสนุนได้ให้โครงการนี้เดินไปได้ด้วยความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับก็หวังว่านะครับจะเห็นโครงการ Senior Complex Smart Senior Complex เนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้ในเร็ววันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ผมมั่นใจว่ามั่นใจทีมงานในองค์การของเรามั่นใจท่านประธานมั่นใจบริษัทที่มาร่วมงาน มีศักยภาพ นะครับสำเร็จแน่นอนนะครับขอขอบคุณครับคุณ
ครับครับยินดีครับผมยินดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ
โอเค
<laughs>